สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Khotrealchannel นะครับ อยู่กับรายการอีทเรียล วันนี้ผมสิพามากินบักขามครับ บรรยากาศแนวนี้ ท้องฟ้าภูเขาฝนตกลิ่นๆ กินบักขามแล้ว นอนขี้อยู่เฮือนครับ คนมีคู่ก็ นอนกอดกันซื่อๆครับยามฝนตกผมนี่กินแล้ว นอนขี้อยู่เฮือนสบายใจเลยครับ ครับ มาเลย ครับ มากินกันเลยครับ บักขามอ่อนนะครับหน่วยใหญ่ๆเลย กับแจ่วครับ อุ้ย แจ่วปลาแดกครับหอมๆเลย หน่วยใหญ่โพดครับเขาต้องบีเครื่อง โอ้ นี่ครับ จัดการดีๆนะครับ หัวหอมจักบาทก่อนนะ โอ้เฮีย มะขามนี่กรอบมากนะครับขึ้นมาสดๆเลย ส่วนเรื่องแจ่วเข้มเข้มอย่างเดียวเลยครับ เข้ากันเข้ากัน ส้ม ปลาแดกครับปลาแดก ปลาแดกปลาเค็ง สาธิตวิธีการจิกตอนปลาแดกนะครับ ตามด้วยบักขาม กินเบิดเนี่ยอย่าว่าแต่ได้นอนขี้อยู่เฮือนครับ ฮอดได้ล้างท้องโรงพยาบาลผมบอกซื่อเลย ปลาแดกแซ่บครับ จักหน่อยก่อน กลางกลางครับกลาง ปลาร้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มะขามยังไง สุดยอด ปลาแดกตอนมันไปใส่ละบัด เบิดโตพี่น้อง ปลาแดก ตอนลงคลิปนี่ อย่าให้แม่เห็นตอนกินปลาแดกเด้เดี๋ยวแม่สิตี What? What the fuck? แม่บ่มักให้กินปลาแดก ตั้งสติก่อนโหม่มนะครับคำเตือน นะครับส่วนต่อ สิกินแบบ บ่เฮ็ดหน้าส้มสู่เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอส้มให้มันเบิดก่อน มามา มาลูกมา โอ้ยหาขวางเลย ปลาแดกครับเน้น ครับ สุดท้ายแล้ว ขอฝากช่องด้วยครับ ช่อง Khotrealchannel กดไลค์ กดติดตามกดแชร์เลยนะครับ เดี๋ยวก็ขอฝากอย่างหนึ่งนะครับ บักขามเนี่ยอร่อยปากลำบากตูด หรือนอนขี่สมใจเลยผมมาแรงผมบอกซื้อ ไปครับ พอเลิก
Okay. Yeah.